ลักษณะของเพิ่นสิเป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อ นี่คือถั่วลันเตาป่า หรือหญ้าตั๊กแตนเนาะค่ะเนาะ นี่แหละหญ้าตั๊กแตน หญ้าตั๊กแตน กินกับตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นพี่น้องค่ะ แซ่บคัก พี่น้องทางยูทูบกะบ่ค่อยได้ลงคลิปเด้อค่ะเด้อ ยากนำการนำงาน ยากหลายเฮ็ดเวียกค่ะ กะสิพยายามลงคลิปสั้นให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
Mor, hvor er tesen?
รูปที่ฟ้า Ja.
Hvor er han tesen?
Ja, til far, skat.
Til far?
Ja. สุปีมันงามเนาะ เฮาเคยมาเก็บมันงาม ปีนี้คือจั่งเพิ่นตัดสั้นติฮึ เพิ่นตัดหญ้าสั้นติ ตัดจ้ำติ บ่งามปานใด ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ หมากตำแยตอดข่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย